สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูต้นที่พี่กบโฉบสารไปเมื่อวันที่เก้านะวันนี้วันที่ยี่สิบห้า ก็ผ่านมาหลายวันแล้วพรุ่งนี้ก็ คงโฉบรอบรอบสองนะครับ ของพี่กบเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยทางดินเท่าไหร่ปุ๋ยเคมีนะ ต้นมันอาจจะไม่โตมากนะครับ อันนี้ก็ วันที่สิบแปดธันวาที่จะถึงนี้จะครบสามเดือนนะครับแต่พี่กบ ใช้ต้นใหญ่มาปลูกนะฮะต้นนี้ซื้อมาสี่ร้อยบาทนะใครเคยดูคลิปนะต้นนี้จะไม่มี ไม่มีกิ่งข้างเลยกิ่งข้างน้อยเพราะว่ามันเบียดกันนะมันก็พี่กบก็ตัดยอดนะถ้าใครเคยดูพี่กบทำคลิปนะจะเห็นต้นนี้ชัดเจนมาก อ่าเดี๋ยวพี่กบจะแทรก คลิปให้ดูนะว่าต้นเดิมของต้นนี้ อ่าเริ่มต้นนะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพี่กบจะแทรกใส่เข้าไป อ่าเนี่ยตามคลิปนี้เลยนะครับ อ่าแล้ว วันนี้นะครับก็โฉบสารมาแล้วหกวันนะครับ โฉบสารก็ใช้สารแพคโคหกสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ก็ผสมแอปซ่านะจริงๆแอปซ่าพี่กบ เคยแนะนำเพื่อนๆไปว่าใช้หนึ่งฝานะตอนนั้นพี่กบ เข้าใจนะครับว่าความรู้สึกคิดว่าผสมกับถังสองร้อยลิตรนะครับ จริงๆแอปซ่าถังยี่สิบลิตรเนี่ยใช้แค่ประมาณ ห้าถึง ห้าถึงแปดซีซีก็พอนะครับอ่ายี่สิบลิตรนะพี่กบใช้ถังยี่สิบลิตรนะครับอ่าขอขอแก้ไขเรื่องแอปซ่าในถังยี่สิบลิตรด้วยนะเพื่อน อันนี้พี่กบอ่าโชว์ไปได้หกวันนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับใบประมาณนี้นะครับแต่พี่กบย้ำอีกทีนะพี่กบยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเหมือนเดิมนะครับอ่าก็ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับคือถ้ามันมีปัญหาพี่กบก็ต้องฉีดอยู่แล้วนะยาฆ่าแมลง อ่า นี่ฮะ ก็อาจจะเป็นเพราะที่พี่กบเคยคุยว่าของพี่กบมันผสมผสานเนาะมันมีต้นไม้หลายอย่างนะครับเป็นแปลงเล็ก ความเสียหายของ แมลงยังน้อยอยู่เพราะว่าแมลงมันมีทางเลือกเยอะนะครับอ่ะอันนี้พี่กบโฉบสารมา ประมาณหกวันแล้วนะครับ โอ้โหมะละกอล้มเลยนะมันดกมากนะล้มเลยเนี่ยนะผลพวงจากการที่ นะครับดู อ่ะโอเคดูต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้ต้น น้ำดำน้ำดำนี่ก็โฉบสารเหมือนกันนะ อายุเดียวกันนะครับเมื่อเราเมื่อต้นสักครู่นี้นะครับ ก็ ต้นนี้อายุมันเกือบเกือบสามปีเนาะก็เลยลองทำสารต้นหนึ่งนะครับน้ำดำโออิชิเพราะว่า อยากจะทานน้ำดำด้วยนะครับมีอยู่ต้นเดียวที่กำลัง โฉบสารในปีนี้นะครับ อืมต้นนี้ก็ไม่ไม่โตมากนะฮะ อ่า น้ำดำหรือทุเรียนที่เราปลูกนะครับเพื่อนๆพี่กบให้ดูนิดหนึ่งนะฮะอันนี้อายุเยอะมาปลูกนะครับต้นประมาณสักปีสองปีนะครับแล้วมาดูต้นเล็กๆที่พี่กบปลูกนะฮะ นี่ฮะอันนี้น้ำดำมีแต่ร้อยห้าสิบบาท อ่าดูต้นนี้นะครับร้อยห้าสิบบาท อันนี้ต้นนี้สี่ร้อยเนี่ยต้นนี้ซื้อมาสี่ร้อยเป็นต้นใหญ่ พอปลูกไปก็โตไม่ต่างกันเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย นะต้นร้อยห้าสิบบาทนะน้ำดำร้อยห้าสิบบาทอันนี้ต้นสี่ร้อยนะครับก็ไม่ต่างกันแต่ต้นนี้ปีนี้โฉบสารนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูนกหยิบต่อ อ่า ดูความคืบหน้านิดหนึ่งนะ โอ้โหนกหยิบเนี่ยมีใบมานะครับเห็นไหม อ่าจะเห็นว่ามีใบมา แล้วก็ โฉบสารไปแล้วนะครับนกหยิบนะต้นนี้ อืมแล้วก็ ต้นนี้นะครับ อ่านี่ฮะเมเอ่อเดือนธันวาวันที่สิบแปดนี้จะครบสามปีสามปีพอดีนะครับเพื่อนดูใบ นี่ครับ ก็ดูว่ามีพวกแมลงพวกเพี้ยแป้งไหมเพี้ยไก่แจ้ไหม มีบ้างนะน่าจะมีใช่ไหม นี่ครับ มีเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ เนี่ยฮะนี่ เพี้ยจักจั่นก็มีนะครับ เนี่ยเพื่อนมีนะก็คง อ่าปีนี้นะครับ ช่วงต่อไปนี้ก็คงจะต้องเริ่มต้นนะครับใช้บ้างแล้วนะครับยาฆ่าแมลง นะฮะเพราะว่าเราจะเอาผลผลิตนะครับ คือตอนทุเรียนเล็กๆยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะเรามีผสมผสาน แต่ว่าตอนนี้ เราจะเอาผลผลิตแล้วนะครับต้องเอาใบให้อยู่ อ่าแต่ถือว่ายังไม่เสียหายเท่าไหร่นะมาดูนวลทองจันทร์บ้างนะครับ เออนวลทองจันทร์นะฮะ เนี่ยเพื่อน เนี่ยใบเป็นแบบนี้ นวลทองจันทร์เป็นทุเรียนอร่อยนะครับ เนี่ยต้นนี้โฉบสารไปแล้ว นี่ครับ พี่กบมีนวลทองจันทร์สี่ต้นนะฮะ แต่ว่าทำสารเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะครับ มะละกอล้มเลยดูดิมันดกมากมะละกอพี่กบ จริงๆมันล้มนะฮะมันไม่ได้ป่วย <laughs> ต้นยังสมบูรณ์มากนะครับ เอ่อความสมบูรณ์ในที่พี่กบดูแลเรื่องบำรุงทั้งทางดิน และทางใบนะครับ แลบซ่าใช้ตลอด นะฮะใช้ตลอดมานะเหมือนคุณอุเทนพูดนะครับพี่กบใช้แอปซ่านะครับเป็นหลักนะในการผสมปุ๋ยผสมยาฮอร์โมนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ใช้แอปซ่ากับซอยพลัสพ่นทางดิน อ่าถ้าไม่มีแอปซ่าเนี่ยนะพี่กบไม่ไม่พ่นยานะครับ อากาศแบบนี้ครึ้มๆแบบนี้ก็ใช้แอปซ่าได้นะครับ จะทำอะไรก็ทำได้เลยไม่ต้องกังวลครับเพราะว่า พ่นแค่สามสิบนาทีก็เอาอยู่แล้วอันนี้ ที่ล่าสุดครั้งที่แล้วนะฮะสะสมอาหารนะครับมะละกอต้นนี้เพิ่งเพิ่งมีลูกนะฮะต้นนี้ อ่า นะเพิ่งเห็นดอกเห็นลูกนะครับ นี่ก็ สวยงามขนาดนี้นะครับ ก็แคลเซียมโบรอนสะสมอาหารไปนะครับแล้วก็สะสมอาหารไปเมื่อประมาณ สี่วันที่แล้วนะครับตัว ที่โฉบสารไปนะครับ ก็เดี๋ยวก็คง สะสมมาอีกนะครับ คือ โฉบในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คงโฉบซ้ำสองนะครับ อัตราส่วนเหมือนเดิมนะฮะหกสิบ หกสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ยี่สิบลิตรนะครับพี่กบใช้ถังยี่สิบลิตรเองนะครับ เหลือเฟือเลยนะสิบต้นนะครับสบายๆ นะครับใช้แอปซ่านะครับ ไม่ต้องไปโฉบแบบเปียกนะฮะแค่ฝอยเป็นฝอยละอองนะครับ โฉบสารหรือสะสมอาหารพี่กบใช้แค่ฝอยละอองแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ใช่ว่าต้องไปเปียกโชกอะไรนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพของแอปซ่ามันรุนแรงมากนะครับ อ่า ประหยัดมากใช้น้อยด้วยนะครับ ก็จะใช้แอปซ่าประมาณแปดซีซีนะไม่ถึงสิบซีซีนะครับต่อถังยี่สิบลิตรนะครับ อันนี้ก็ต้นหนึ่งอันนี้หมอนทองนะฮะ ก็โฉบสารแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนทางนี้นะคิดว่าคงทดลองสะสมอาหารไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง โฉบสารเลยนะฮะน้ำดำโซนนี้เป็นน้ำดำ ต้นมัน สมบูรณ์นะครับเพื่อนเห็นไหมเนี่ยน้ำดำพี่กบน้ำดำโมยฉีเนี่ยอายุสองปีสามเดือนแล้วนะครับ ถึงสองปีสามเดือนแล้ว นี่ฮะคือ ความสดชื่นสมบูรณ์สวน พี่กบนะครับ เช้าเช้ามาปลูกทุเรียนยังไม่ถึงสามปีดี อันนี้เป็นต้นซ่อมนะครับ หมอนทองนะครับ ตัวนี้หมอนทอง แค่ประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งนะฮะหนึ่งปีหกเดือนนะครับอันนี้ปีหกเดือนเท่านั้นเองนะครับซ่อมนะฮะ คือต้นไซส์ใหญ่มาปลูกรุ่นนั้นนะครับรุ่นต้นนี้ฮะ แล้วมันดูหงอยๆพี่กบก็ถอนทิ้งนะครับ พี่กบก็เปลี่ยนเอาต้น ต้นนี้ก็ประมาณสองร้อยบาท นะครับ อ่าอันอันนี้คือทดลองนะครับเพื่อนๆให้ดูนะฮะอันนี้คือ กิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงหมอนทองนะฮะ ก็ประมาณปีครึ่งเนี่ยปีครึ่งสูงขนาดนี้เพื่อนเห็นไหม เนี่ยเนี่ยใบ อ่าลองดูที่ว่ามีร่องรอยความเสียหายไหมยังไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลง นะเพื่อน เนี่ยดู ใบ สมบูรณ์มากนะครับเพื่อนๆดูใบเนี่ย นี่นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็น กิ่งข้างอ่าพี่กบทดลองหมดเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยผ่านการทดลองด้วยตัวเองอันนี้คือกิ่งข้างไปดูใกล้ๆไหม เออเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย เนาะเมื่อกี้กิ่งกระโดงอันนี้กิ่งข้าง ไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับอยู่ที่เราชอบนะ แต่กิ่งข้างมันถูกกว่านะครับเวลาซื้อกิ่งข้างมาปลูกน้ำทุเรียนกิ่งข้างถูกกว่า นะครับดู นี่ฮะ เนี่ยปีครึ่งนะครับปีหกเดือน อันนี้ยังไม่เอาลูกนะยังไม่ได้โฉบสารนะต้นพวกนี้นะครับนะอันนี้ก็กิ่งข้างเหมือนกันเหมือนกันดู เนี่ยกิ่งข้างเห็นไหมยอดนู้นนะสูงลิ่วเลย นะปีครึ่งนะครับ เป็นผลพวงมาจาก แอปซ่ามีส่วนสำคัญมากนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยเนี่ยทั้งหมดเลยทุกอย่างในสวนพี่กบเนี่ย อ่า ไม่มีแอปซ่าจะไม่ฉีดฮอร์โมนไม่ฉีดปุ๋ยยานะครับไม่ผสมเพราะว่า มันเสียเปล่าเสียของต้องใช้แอปซ่าทุกครั้ง ดูต้นไม้พี่กบไม่มี เป็นโรคมะละกอยังไม่เป็นโรคเลยมีแต่ล้มนะครับเนี่ย เนี่ยล้มนะดินมันร่วนซุยครับยิ่งใช้ซอยพลัดไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้มูซังคิงนะครับ เนี่ยมูซังคิง ดูเพื่อนครับ เนี่ยมันร่วนซุยมากมันก็ล้มนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับพี่กบไม่เอาถ้ามันรากไม่ขาด มันไม่ตายนะครับมะละกอยังอยู่ได้ มะละกอพี่กบเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเก็บสองครั้งนะครั้งละประมาณห้าสิบโล นะก็ได้มะละกอ เรื่อยๆนะครับ อ่ะวันนี้ เดี๋ยวไปดูกบชายน้ำสักนิดนึง อ่า มาชม กบชายน้ำบ้างนะครับอันนี้คือกบชายน้ำนะครับอายุสามปีสามเดือนนะครับ กบชายน้ำต้นต้นเล็กนะฮะพี่กบเอาต้นเล็กมากมาปลูกนะครับ นะต้นเล็กๆเองนะฮะนี่ก็ เออเราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างนะครับ แมลง นี่ฮะ นี่ฮะอาการเป็นแบบนี้เพื่อน เพราะผมไม่ได้ฉีดนี่นอนมานี่เห็นแล้วเนี่ยเพื่อนนี่กบเห็นแล้วนี่นะครับ มันต้องเริ่ม ป้องกันแล้วนะฮะ นี่ครับนี่เห็นทั้งสองใบเลยนะครับหนอนมาแล้ว แล้วก็อาการแบบนี้เห็นไหมเพื่อน นะฮะ นี่ครับแห้ง อาการแห้งแบบนี้ ใบแห้งแบบนี้เดี๋ยวต้องดูนะฮะ อืมนี่ครับ โห ไม่ได้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เนาะ เออไม่ได้ละนะครับ นี่ อันนี้ก็โฉบสารแล้วนะครับกบชายน้ำ โฉบสารไปแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับ อืม ถามไอ้ตีว่าว่าถ้าใบเรายังไม่พร้อมมากเนี่ยจะโฉบได้ไหมแกบอกว่าได้นะครับ แกบอกว่าได้เลยนะครับถ้าเราอยากได้ผลผลิต เร็ว นะ เอ่อคืออยากได้ผลผลิต เอ่อไวขึ้นนะครับ แกบอกว่าเอาได้เนาะผมก็เลย มั่นใจขึ้นนะครับพี่กบก็เลย เนี่ยอย่างต้นนี้ถือว่าใบยังไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่พี่กบก็โฉบแล้วนะครับ เนี่ยโฉบสารแล้วนะเนี่ยเห็นไหม นะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ผลแค่ไหนนะครับ กบชายน้ำ นะแล้วก็ตรงนี้ ฉ่ำแฉะเหมือนกันนะของพี่กบนะตรงนี้นะครับ ก็ปุ๋ยทางดินไม่ใส่เลยตอนนี้นะครับไม่ใส่เลยใช้ปุ๋ยทางอากาศอย่างเดียว นะต้องใช้ให้ทางใบอย่างเดียวทางอากาศอย่างเดียว ทางดินมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ หรือพี่กบอาจจะใช้ซอยพลัดช่วยนะครับบ้างนะฮะ ซอยพลัดนะอาจจะ ต้องใช้อีกนะครับภายภายในไม่กี่วันนี้ต้องฉีดซอยพลัดลงทางดินนะครับเพื่อให้ เรียกว่าช่วยเรื่องของระบบรากทุเรียนนะครับ นี่ครับ ก็โฉบสารที่นี่ประมาณไปประมาณสักสี่ห้าต้นนะครับ เออเนี่ยก็บรรยากาศนะล็อกนี้นะเป็นล็อกกบชายน้ำอืมนี่อันนี้ก็โฉบสารไปแล้วนะถามว่าใบยัง ก็ได้ประมาณนี้ก็โฉบแล้วนะเพื่อนครับ เนาะเดี๋ยวไปดู นี่ฮะต้น กิ่งทองหลางต้นทองหลางไม่กบนะงามมากแล้วนะฮะเริ่มงามมากแล้วนะครับ เออนี่อันนี้ก็โฉบแล้วนะครับต้นนี้ นะ นะครับ นี่ต้นนี้ก็โฉบแล้วนะครับ กบชายน้ำแล้วก็ไป ริมนู้นเลยสุดท้ายนู้นนะท้ายนู้นนะครับ ก็โฉบแล้วนะครับกล้วยก็เพิ่งลง นะ นะครับทองหลางกำลังงามนี่ฮะใบ โตมากเลยนะครับเพื่อนๆต้องการเยอะเลยต้องการกิ่งทองหลางพี่กบก็ ปลูกไว้รองรับไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องการแบบ เขาเรียกว่า เอาต้นทองหลางเนี่ยมาปลูกพริกไทยนะพี่กบจะลงพริกไทยอ่อนด้วยนะครับ พริกไทยสีร่อนให้เกาะต้นทองหลางต่อไป พริกไทยก็ได้พลูก็ได้แต่ว่าพี่กบคงเอาพริกไทยดีกว่านะครับ นี่ฮะ นี่เพื่อน ดูมะละกอพี่กบนะ ดกแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละคือผลพวงจากซอยพลัสมันดึงธาตุอาหารมาให้มะละกอนะมะละกอไม่ได้ดูแลเลยนะคือเราดูแลทุเรียนอย่างไรมะละกอมันก็เลยได้ด้วยนะครับแต่แน่ๆบริเวณพื้นตรงนี้พี่กบใช้ซอยพลัส หลายรอบแล้วนะครับฉีดยาฆ่าหญ้ายังใช้ซอยพลัสเลยนะครับ นะครับตอนนี้หญ้ามาใหม่เนี่ยบางทีอาจจะต้อง ซ้ำยาฆ่าหญ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่กบคงต้องหันมาใช้ยาฆ่าหญ้าเพราะไม่มีแรงงานตัดหญ้านะครับ อ่านี่ฮะอ่าต้นนี้ก็โฉบสารแล้วต้นนี้ก็โฉบสารแล้วนะอันนี้คือกบใช้น้ำนะครับ ก็ลองดูมันจะได้ผลแค่ไหนอย่างไร อ่ามาดูนะครับอ่า แมลงเนี่ยก็มารบกวนใบทองหลางนะฮะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่ามันเป็นพืชล่อแมลงได้เหมือนกันนะแมลงหันเหมาที่ทองหลางเนี่ยทองหลางมีกบลงไว้สองเดือนกว่า นะครับก็ถือว่าโอเค นะครับ ความ สมบูรณ์นะครับปีนี้นะฝากเพื่อนติดตามนะว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ พี่กบหันมาใช้นิวทริแพลนท์เต็มสูบนะครับ อ่าถ้าดีก็ ใช้ต่อนะครับ อ่าประหยัดไหมนะถ้าประหยัดก็ใช้ต่อนะครับ อ่าก็ แต่ว่าพี่กบก็มั่นใจนะมั่นใจมากที่ อ่าใช้ มาหลายๆนะครับ โดยเฉพาะแอปซ่าเนี่ยใช้มานานแล้วนะครับ ก็อยากจะทำคลิปไว้นะครับ เป็นหลักฐานเป็นหลักฐานเลยนะครับ แล้วก็บอกตรงๆนะว่าช่วงนี้พี่กบใช้นี้เต็มสูบนะครับหันมาใช้ตัว นิวทริแพลนท์ นะครับ เอ จี อ่าต่อเนื่องนะครับ ดินร่วนซุยมากดินดีมากธาตุอาหารในดินดีมากเลย มันดึงเอามาใช้จากการที่เรา ฉีดพ่นซอยพลัสมาตลอดนะครับแล้วก็ต้นไม้นะครับอย่างเงี้ยนะฮะเป็นผลพลอยได้พี่กบเลยพี่กบไม่ได้มาเติมอะไรนะครับก็ดูแลทุเรียนยังไงมันก็มะละกอก็ได้ด้วยนี่ นะครับเพื่อน มะละกอพี่กบเนี่ยเก็บทุก อาทิตย์ละสองครั้งนะครับ นะสองครั้งสองถึงสามครั้งนะครับก็ได้มะละกออาทิตย์หนึ่งก็ประมาณหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทนะครับ หรือพันบาทแล้วแต่นะฮะก็เป็นค่ากับข้าวเป็นค่าไฟ นะครับเสริมๆไปนะครับ กล้วยตลาดก็ต้องการมากกล้วยน้ำว้านะครับพี่กบก็มีกล้วยนะเสริมกล้วยนะครับไปด้วย ที่ไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเยอะมากก็ไม่ไหวแรงงานไม่พอนะครับวันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ